สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา 5451 นะครับ อีกหนึ่งแปลงที่ว่า สวยๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ 5451 นะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ข้าวยอดนิยมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่แถวบ้านต้อมเนี่ย เขาจะเริ่มนิยมนำมาปลูกเพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยอายุน้อยนะครับ 90-95 วัน โดยประมาณนะครับ แปลงนี้หว่านแบบ ทีเลยนะครับ น่าจะ 3 ถังกว่าหรือเปล่านะครับ เนี่ยแปลงนี้3 ถังครึ่งน่าจะได้นะครับ รวงเริ่มเม็ดเริ่มเหลืองหน่อยๆนี่ครับ ตรงนี้10 ไร่นะครับ มีทั้งหมด10 ไร่นะครับ ก็เริ่มไล่เหลืองใกล้แล้ว นี่ครับ นี่ เป็นข้าวที่อายุน้อยนะครับ ก็ มันก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยจัดนะ ไม่เหมือนพวกตองแปดตองแปดนี่80 85 วันก็เกี่ยวแล้ว ห่างกันประมาณ10 วันนี่ครับ ดูรวงครับ เห็นไหม นี่ แถวบ้านต้อมเขานิยมทำกัน เพราะว่า น้ำหนักดีนะครับ ถึงแม้ว่าราคาตอนนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะที่ต้อมมองนะครับ แต่น่าจะถี่ไปหน่อยเนาะถ้าห่างๆกว่านี้สักหน่อยรวงน่าจะใหญ่กว่านี้ เนี่ยครับ5451นะครับ เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวเดี๋ยวต้อมจะมาดูนะครับ อีกทีหนึ่งว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะเพราะเริ่มเหลืองแล้วนะตอนนี้ เนี่ยครับ สวยมากแปลงนี้ เนี่ยครับ ที่ครับที่มากเลยล่ะ เนี่ยครับ ดูนี่เนี่ยที่เลยล่ะ เนี่ยรวงเริ่มเหลืองละ เนี่ยครับ มีตัวใหม่ต้อมได้ไปเห็นตัวใหม่มาแล้วตัวใหม่ว่าสวยกว่าตัวเก่าอยู่นะครับ ก็พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจนะครับ 5451 ตัวใหม่นะครับ หรือจะเป็นพันธุ์อื่นนะ ติดต่อสอบถามทางช่องต้อมได้เลยนะครับ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่เกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366